เป็นด่านใกล้ๆหน่อยไอ้เหี้ยด่านไกลๆแม่งก็ก็ work อะ
ด่านไกลๆก็ใช้ได้เมื่อกี้กูยิงเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยเมตรอะเป้าหนึ่งร้อยเมตรกูยิงโดนนะเว้ย
เออ เออแต่ accuracy ไอ้
ยี่สิบนัดตาย
stability กูมันน้อยไปหน่อยมันชอบสายเวลายิงไกล
โอ้เดี๋ยวกูยิงได้อะ
ๆแม่ต้องแม่ต้องกดชิปด้วยว่ะ
ไอ้สัตว์ เมื่อเดี๋ยวแบบกระสุนมันเยอะมันก็กัดกาดไปก็ตายเองอะอย่างกูใช้ยี่สิบนัดยิงอะ
นั่นแหละ
คือแบบถ้ามึงพยายามเล็งทีนั้นมันก็แบบยากอะแต่ถ้ามึงแบบกัดกาดไปเดี๋ยวมันก็โดนอย่างเงี้ย
เออ
damage ยี่สิบห้า ไอ้เหี้ย นี่มันปืนอเนกประสงค์เว้ยเนี่ย
ปืนแห่งยุคไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้ว
ไม่ไม่ต้องลองใช้ดูก่อนนะ นะอันนี้กูใช้เว้ยอันนี้คือถ้ามันอเนกประสงค์จริงเว้ย จะแบบไหนกูจะเล่นไอ้ Vityaz ได้เว้ย ไม่ว่าแบบไหน เพราะว่าแบบ มันควรเล่นได้แบบเอ้ยแบบนี้โคตรเหมาะเลย มันมีทั้งกลางกับ
ไอ้สัตว์แบบนี้มันเหมาะตรงไหนวะ
ไอสัตว์มันมีกลางกับใกล้
กูมันไม่ค่อยเหมาะใส่ว่ะด่านเนี่ย
ของอย่าง ของอย่างเดียวเครื่องบินรถถังเยอะ
แต่ก็ได้อยู่เพราะว่าคนไม่งชอบวิ่งออกมาเออ
ๆ ซี หนึ่ง ซี สอง กับ B A A สอง A หนึ่งอะไรพวกนี้ได้
เออ
แต่จริงนะเฮีย รถถังเครื่องบินมึงอย่ามาเยอะเฮีย ไอสัตว์กูเล่นเอ้าทำเป็นอูรูรูวะ
มึงเชื่อมั่นในอูรูรุมึงไง
ไอสัตว์กูกูเปลี่ยนอะนะทำไมเป็นอูรูอยู่วะ
เออความเสื่อมความศรัทธาในอูรูรุมันไม่เสื่อมหายอะ
ไอสัตว์กูไม่ได้ศรัทธาใน
อูรูอูรูรุอูรูรุกำลังจะบอกว่าเกมนี้มึงจะเจอกับรถถังมากมายที่เราจะวิ่งเข้ามาหามึงไงอะก็เลยเลือกให้มึงไว้ก่อน
ไอสัตว์ ก็ค่อยให้ให้เจก่อนก็ค่อยเลือกเล่นไอ้เหี้ย
<laughs>
อันนี้แม่งยังไม่เจอมึงมาแล้วไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมี sniper ด้วย
มาละหมอกูมาละ ไปซีสองเลยอะ
ไอ้สัตว์ซีสองยึดได้นานละ
ไม่รออะไรอีกแล้ว ฉันมาแล้ววะ ไปบีไปบีมันเฮีย
กำลังยึดบีกำลังยึดบี เชี่ยอันติอันติ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไหนวิทยานะ
นี่ไงคุณเมตาไปยานวิ่งกระโดดไปเลยเฮีย
ไหนให้ทำให้กูดูดิฮะ
เฮ้ยกูโดนอะไรวะไอสัตว์เอ้ยกูโดนอันติไอ้ดำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดำไอ้สัตว์
นี่ที่มึงเคยดูถูกมันว่าอันติโง่
แม่งสตันกู เฮ้ยเฮ้ยข้างในมีคนข้างใน
ตรงไหนเออกูตายละ
เพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ไหน
อ่ะกูเอาวิทยามาวิทยามา
เพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้
ไอ้เหี้ยกูจะเอาวิทยามึงชุบกูกับพ่อมึงดิ
ๆเพื่อนช่วยกูหน่อย เออเพื่อนลุกขึ้นมา มึงช่วยกูกูช่วยมึงเออ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงขึ้นมา
เอ้ยแต่แต่กูใส่กูใส่เลเซอร์ด้วยนะเนี่ย
ใส่เพี้ยนมาดิ <laughs> ยกเร็วอะไรอะ
นะ มันมันเพิ่มอะไรเหมือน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 ทำให้ accuracy แม่งยิงยิงยิงกระจุกตัวกันมากขึ้นมั้ง
หรอวะ
เออกูเลยใส่มาด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยไปไหนวะไปเอลสองมันเหรอ
เออ
นี่เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
กูจะอ้อมไปเอาเอสอง
กูไม่รู้จุดหมายปลายทางเราเลยอะไอ้ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยอือหือ รถชนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้ยกูรู้ว่ารถเพื่อนเราไอ้เหี้ย มันขี่มาถูกูเลยกูก็ว่าไอ้สัตว์
มากูเอาหมอมาแล้วเนี่ยไหน Vityaz ท็อกซิกไม่ใช่มา
ไอ้เหี้ยเครื่องบินมันมีสองลำอ่ะพล
หมอกับ Vityaz เฮ้ยเรานี้ กูไม่สนเครื่องบินทั้งนั้น เครื่องบินเครื่องบินอะไรไร้สาระ กูจะสนใจแค่ภาคพื้นเลย
สอง สองลำเลยด้วย
จนกว่ามันจะยิงกู
จะไหววะ
<laughs> มันยิงกูก็
เดี๋ยวภัยยังไม่ภัยยังไม่เกิดกับมึงมึงเลยไม่ร้อนเนื้อร้อนตัวไอ้เหี้ย เฮ้ยมาทางนี้ วิ่งไปเลยพลเมตาวิจามันต้องบู๊เว้ย นั่นแหละกูโตนตายละ
บู๊ยังไงวะน่ะ
มันอยู่ข้างบนนี่อะพลไอ้สัตว์
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาช่วยกูแล้ว สวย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 
ไหนอยู่ไหนเอ้ยแฟดแฟดไอ้เหี้ย ไหนบนไหน
หนีตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยโดนเมตาวิจากูยิง
โดยอ่ะมาเอาบีหน่อยบีหน่อย
ไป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 
เชื่อมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโอม
เฮ้ยไหนวะ
อ๋อตายละตายละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย
เฮียครับไอ้สัตว์
อยู่ในบ้านเหรอ
ไอ้เพียตก อ่ะ อ้าวตายละตายละ
ไปไปไปต่อไปต่อ
เอาบีไอสัตว์เครื่องบิน <coughs> เครื่องบินมีต้องมีตั้งสองลำแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้วะ
มันอาจจะกำลังจะทำอยู่ไอ้เหี้ย โมกให้โมกให้
โห โหให้โหให้
โมกแล้วโมกแล้ว <laughs> คน ทีมต้องการเรา
ไหนอ่ะ
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยอยู่บนอยู่บนไอ้เหี้ยอื้อหือข้างล่างข้างบนเลยว่ะ
ไหนวะโอ้ยไอสัตว์เอ้ยหลังกูก็มา
ล่างหน้าบนหลัง <coughs> ไอสัตว์เอา ซีหนึ่งกับ
มันเอา
ซี สองมาแล้วเฮ้ย ซี สองมาแล้ว
แม่งกูโดนอูซี่ยิงไอสัตว์เอ้ย
อะไรมึงโยอูซี่ชนะเหรออืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ มันอูซี่ตุ๋ยกูถ้ามันไม่ตุ๋ยกูมันก็ไม่ชนะกูหรอกไอเวนเอ้ย
ไหนไหนอยู่ไหน
วิ
แตกอืม
เอเออ
โอ้เต็มเลยโอ้เต็มเลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตรงที่กูอยู่เต็มเลย
เฮ้ยเต็มจริงคน โคตรเยอะคน โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหนมีมีเต็มไหมมีเต็มไหม เชื่อมึงอยู่ใน ซี สองไม่เต็มเลย ไม่มีอื้อหือ ตายตายละตายละ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เอา เอามันชุบอยู่
ไม่กายไม่กาย
มีที่นี่ไอ้เหี้ยวิญญาณไม่ใช้ได้ไหม
Get up and fight back กูบอกแล้วเฮียปืน ปืนนอกกระแสสัตว์ ที่คนไม่สนใจ วันนี้มึงมาเหลียวแลมาละ
กูมาเหลียวแลที่ไหนกูแค่
เฮ้ยคนมันมาจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรวะ
เปิดใจเว้ย ไหนอยู่ไหน
บับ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  เฮ้ยเพื่อนเราไปนอนตายมาตรงนั้นนะ เอ๊ะ อุ้ย
เฮ้ย
มึงวิ่งไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย อ่ะกู อ้อมไป เอ สอง
มาแล้วคุณวางสโมกให้ ทางจะได้สะดวก วิ่งเข้าหมอก บับวิ่งเร็ว
เอา
มาแล้วเมตาหมอวิ่งเร็ว ลุกขึ้นมา
เฮ้ยรถเขาเอา
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้คนเดิม
ไอ้เหี้ยชุบไม่ดูตาม้าตาเรือกูตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนเดิมด้วยเฮล
หมอไอสัตว์
ไอ้เหี้ย ซี สองตัวยุทธว่ะ
หมอมานี่ดิหมอ
ไอ้เหี้ยหมอมึงอยู่กลางมึงเรียกหมอวะ
หมอช่วยกูด้วยเหี้ยหมอ ไม่หมอก็เพื่อนนะสักคนนึงมากูดิกูจะนอนตรงนี้อยู่กับเพื่อนจะมาช่วยกู
ไอ้เวียนมึงเป็นไอ้พวกนั้นเหรอวะ
กูจะเป็นภาระสังคมคนนี้อะ หมอไปตั้งหลายคนมาช่วยกูด้วย กูอยู่นี่ ไอสัตว์เอ้ยแม่งตายไปหมดแล้วไอหมอพวกเวรไอเวร
ไอ้สัตว์มันโดนรถไล่ไล่นั้นไง
กูไม่สนไอ้เหี้ยมันไม่มีจรรยาบรรณหมอ
ไอ้สัตว์กูกดรีโหลดทำไมวะ
ซีหนึ่งซีหนึ่งคน
ไอ้สัตว์
เนี่ยซีสองก็โดนเหรอวะ
ดูตั้งนานแล้ว ซี สองไม่
มาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวซีหนึ่งก่อน ซี หนึ่งคืนก่อนโคตรสูสีว่ะด่านนี้
เอาซีสองซีสอง เฮ้ยเพื่อนเราตายได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง มันอยู่กันเยอะสัตว์เลย
ไหนวะ
ซีหนึ่งซีหนึ่ง
อืมโดนเม็ดยัดไปเม็ดยัดไม่เล็งไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากูเอาสโมกลงซีสอง เออ
อืมไอ้เหี้ยเม็ดยัดไม่เล็ง
ไอสัตว์ กูเพิ่งวิ่งเองไอ้เหี้ยมึงยิงกูตายละไอ้เวรเอ้ยเพิ่งหาย หายตัวกระพริบอะ
ไอ้เหี้ยทีมเราแม่งหมอสี่คนเลยวะ
<laughs> แพทย์สนามไปอะ
ทีมแพทย์
ทีมแพทย์สนาม เออเอาดิสัตว์
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ปืนอะไรวะ เอส เอ็ม จี สี่ห้าอ๋อแต่มันเล็งไง ไม่ไม่ไม่
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่กาย ทีมมันอยู่ไหนวะ
ไป สี่สองสี่สอง
เฮ้ย ใครยิงกูวะ กูลังไปซีสองกูลังไปซีสอง เฮ้ยมีตัวมาซีสองจริงคน
ไหนวะอยู่ไหนวะ เชี่ยอะไรวะน่ะ อะไรยิงมาวะน่ะ
อะไรวะคุณ
ไม่มันยิงรถถังมา
เฮ้ยสัตว์โดนกูยิงดิ
อืม Vityaz ระยะไกลสัตว์ ปืนใหญ่ไอ้สัตว์ เชี่ยรถถังมันมาตึงว่ะ
กูบอกมึงเลยเฮียรถถังไม่เอาจัด
ไอ้ที่รถถังมันมาแบบ
มันจะมาอ่ะ กูรู้ๆมึงเตือนภัยมึงอยู่เฮีย
ไอ้เหี้ย นะไอ้เหี้ยโอเคกูได้ลองแล้วว่าวิทยวิทยามันเป็นยังไงอะ มากูรู้แล้วว่า Vityaz มันก็ ถึงไม่มีตัวเอ็มก็เป็นข้ออนุโลมได้ไป
<laughs> ตัวเอ็มไอสัตว์ นี่สัตว์โดนเวทยาร์ดกู เมตาเวทยาร์ดเดินยิง
ไอ้เหี้ยเครื่องบินตึงกว่าโอม
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย sniper ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ มีหลายอย่างวะเครื่องบินให้ sniper ไหนรถถังอยู่ไหนไม่มีงั้นกูเอา Vityaz ไปเล่นกัน <laughs> ไอ้สัตว์กูเกิดเกิดปุ๊บรถถังมันโผล่มา
snipe แม่งยิงกูไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ มาไปเลย อันติไปเลย มาลงมาแรงกูไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย ดาวกระจายสัตว์
เออโดนเวทยัดกูสัตว์
ไอ้เหี้ยปืนใหญ่รถถังไอ้เหี้ยรถถังมาแล้ว
เมตาเวทยัด
ไอ้เวียนเมื่อกี้กูแบบเป็นหมอ
แม่งโดนเวนต้าเวนยาร์ดกูยิง
เนี่ยรถถังแม่งเต็มบีเลยไหนวะ ไอสัตว์ไอสัตว์ทีนี้ กูเลือกไออูรุมาแต่เสือกกูเกิดเป็นหมอ อะไรวะ เออกูก็เนี่ยกูตายแบบกูมองพลาดเหรอวะเนี่ยเว้ยวะ อ่ะอูรุมา
ตามอาจจะผ้ามวยสัตว์
ฆ่ามัวด้วยความเร็วของวิทยาเดี๋ยววะ
เออ เล่นเล่นเวนยามันเดือดเดือดวะ
ไหน อูรุรถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหนกูหา เหมือนจะเห็นตรงบีเต็มเลย
วิโอ้โห
โอ้เต็มเลยอม
เออไอ้เหี้ยกูฆ่าให้ตัวนึง
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแต่กูโดนตัวข้างๆหลอยไอ้สัตว์แม่งยิงกูไอ้เหี้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว สัตว์เอ้ย ไอพี่มืดใช่ไหม
เออ
เออ ไอเหี้ย เอส สาม ฟิลมาเชล
แอบมาหลอยกูไอ้เวนเฮ้ยเพื่อนกูช่วยกูละ
อ้าวไอสัตว์ ไหนรถถังอยู่ไหน
ได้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 
เฮ้ยรถถังอยู่ตรงด้านหน้า เอ สอง มา
เลยเหี้ย
อืมโดนล้าช็อต
มึงชุบกูกูชุบมึง
ไอ้เหี้ยล้าช็อตไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อนมึงรีบตายทำไมวะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่ใช่เวลามานอนเล่นอะ ให้เปิดเพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาว่ะมันเอาซีหนึ่งเราเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถถังมันแบบมาเยอะวะ <laughs> เลยเป็นผลกรรมด้วยวะ
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์
ผลกรรมจากการที่กูนั้น
กูโดนอะไรเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ย แม่งอยู่ด้านหลังกูไอ้เวรไม่มีใครยิงมันเลยเหรอวะ
นะกูเอารถไปปล่อยไข่จุดดีมาฮะ เหมือนว่าถ้ายึดจุดดีไม่ได้มันจะแบบ รถถังมันจะตึงเกิน
มีอะไรที่ปล่อยไข่ได้มากกว่านี้อะกูไปปล่อยไข่ เอ หนึ่ง เอ สอง มัน ปล่อยน้ำเชื้อแตก เกะกะขวางทางเพื่อนกูจะไป เอ มันไอ้สัตว์
Our forces have taken full control of objective Charlie one.
จุดมุ่งหมายกูชัดเจนเว้ย
ไอ้สัตว์อื้อหือ
มาเลยครับทุกคน ที่นี่พร้อมต้อนรับ
อะไรจุดดีกูได้ละ เฮ้ยรถถังกูมา
กู กูวางจุด
มา
เอ แล้วยะ
โอ้โห คะแนนกูแม่งได้จากการมันเกิดมาหนึ่งพันกว่าเลยอะ
ไอเกิดแล้ววะ
คะแนนจากการปล่อยปล่อยไข่อะ
ไอ้เหี้ยกูขี่รถปาดหน้ารถถังมาโดน <laughs> อุ้ยไอ้สัสกูโดนยิงด้วยอ่ะ
อย่างไงอะมึงท้าทายระบบไหม
ไอ้กูตายแล้วไอ้สัสมันวิ่งไปยิงกูไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ท้าทายระบบรถถังเนี่ย
กูวิ่งปาดหน้ารถมาเลยโคตรหายสัส
ไอ้เหี้ยมีเครื่องบินเหรอ
มีเครื่องบินนี่พ้นเนี่ย
ไอ้สัตว์มันเล็งกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแต่กู กูปืนยิงขึ้นมาแล้วพ้นกูเปิดปืนยิงขึ้นไปมาแล้ว
เหี้ยมันยิงแบบมันมันโหดอะมันโหด
ไม่ไม่ต้องกลัวพ้นกูยิงมาแล้วกูล็อกมาแล้วกูล็อกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูพังแล้ว
กูยิงกูยิงมาแล้ว
ไหนไอ้สัตว์มีสองลำเหี้ยโอมมีสองลำ
มันหลบได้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 พ้น มันหลบได้มันหลบได้อุ้ยอุ้ย snipe snipe
ไอ้สัตว์ทั้งเครื่องบินทั้งสไนทั้งรถถังมีอะไรมาแบบ
พ้นแต่เหี้ยกูโดน snipe
สบายสบายไหม เครื่องบินสองลำ
กูจะเอาอีกรอบนึง กูยิงมาแล้วกูยิงมาแล้ว
เอาไปไป กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไม่โดนว่ะ
ยิงอีกกูยิง
นึกว่าพ้นไม้ครับไม้ครับ ฟักฟัก
โอมรถรถถังมารถถังมาถอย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 
โอเคโอเคได้แล้ว
รถถังมาถอยถอย
อุ้ยชิบหายแล้วพ้นไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไอ้สัส
มา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮีย
กูกำลังไมค์ครับเลยเหี้ยแม่ง
หนึ่งคือกูจัดการแก้แค้นให้ เฮ้ยแม่งจรวดช้าอ่ะ จรวดอันติแม่งช้าไหม
มันไปไหนละ
มันอ้อมมันอ้อมเออ้อมดีอยู่
ปล่อยมันออกไปเหี้ยกูจะยิงเครื่องบินไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ดีนะโดนยึดแล้วพ้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้องเอาเครื่องบินลงก่อนวะเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวกู เอารถเดี๋ยวกูซื้อรถยิงเครื่องบิน
อุ้ยทำไมทีมมันยึดได้เร็วจังวะโบ
ไหน เอาไอ้เหี้ยกูจะ
เครื่องบินมันลงแล้วเหรอ
มาอะไร
เฮ้ยยัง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 
<coughs> เดี๋ยวกูเอาปืน นี่มีคนเอารถยิงเครื่องบินมาละ เล็งก่อนเล็งก่อน เฮ้ยมันตกมันตกแต่มันยังไม่แตก
ไหนวะมันอยู่ไหนละ มันอยู่ไหนแล้ววะพล
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วมันอยู่หลังฐานแล้วเนี่ย
แตกแล้วเหรอ
เออแต่ลำเล็กนะลำใหญ่ก็ไม่รู้
ลำใหญ่มันแตกไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อลำใหญ่แตกตรงไหนวะเนี่ย
เอาอะไรนี่ขี่รถหนีกูทำไมอะไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอ้า
เอาดีคืนเอาดีคืนดีคืน
ไอ้เหี้ยนี่ขี่รถหนีกูเฉย
มันไม่อยากให้มึงแบบไปตายด้วย
โอหลี
ไอ้เหี้ย มันที่ยิงจรวดไม่ใช่รถถัง
อะไรวะ
กูเจอรถถังกูเลยโดดลงมาจะยิงมันไงแต่แม่งกูเอายิงจรวดมาที่ยิงรถเครื่องบินมา ไอ้สัตว์เปลี่ยนไม่ทัน นี่นี่นี่ อ่ะนี้ไม่ผิดพลาดอะครั้งนี้ เอาจุดดีจุดดี
เหี้ยมันระเบิดไอ้ซีสองเหรอวะเมื่อกี้
ใช่จรวดลงรัวๆเลยวะ
เฮ้ยแต้มมันมันรวยแต้มมาจังวะ
ไม่รู้ดิมีประมาณสองคนนะ อือหือ
เอ้าไอสัตว์เอ้ยแล้วแม่งโดนกูเข้าสักเม็ดหนึ่งไง ไม่ได้โดนมานานละต้องโดนบ้าง
มันยิง
มึงนี่ก็รักดีเหมือนกันแล้วเนี่ยคนไอสัตว์
ไม่รักไม่ได้วะเนี่ย ของกูไม่รักรถถังมันไปว้าวุ่นตรง ซี หนึ่ง ซี สอง เต็มเลย
มันจะมาว้าวุ่นมึงละทีนี้
ไปว้าวุ่นไอ้ตรง เอ สอง ดีกว่า
เอาดีก่อนเอาดีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงปืนใหญ่ก่อน อุ้ยพลแม่งมีรถมาพล
ตรงไหนตรงไหนรถตรงไหน มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
คุยมาละคุยมาละเออแม่งโดนกูไปโดนกูไปแล้ว
มาเดี๋ยวกูจะไปลอยตูด
เออแตกแตกแตก มันมีเครื่องบินมันอยู่ปะวะ อุ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมรถถังแตก เชี่ยเครื่องบินมาแล้ว
อะไรวะไม่ก็เหรอ
เออเครื่องบินมันมา
โอเคโอเค ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่งโหดด้วยไอ้พี่มืดคนเดิมไอ้มิสเตอร์ปาจิโออะ
มันอยู่ไหน ไปเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
มาเอา เฮ้ยมีรถยิงเครื่องบินอยู่มามา มึงต้องเจอกู
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอามีดมาฟันกูไอ้สัตว์
เหี้ยมึงเจอ
แม่ง
มึงเจอกรรมอะ กรรมจากด่านก่อนเนี่ย
กูอยู่บนที่ยิงเครื่องบินอ่ะมันเอามีดฆ่าไปสองคนแล้วเนี่ยพล what the fuck ไอ้เหี้ยนี่เล่นแง่กูละ จะหนีไปไหนวะกูจะยิงมึงไอ้เหี้ย เออกูยิงไปละเม็ดนึง ปล่อยควันปล่อยควันปล่อยควันแล้ว เฮ้ยมีคันนึง
ไอ้เชี่ยเอ้ยอีกนิดเดียวมันจะตกแล้วไอ้สัตว์
กูยิงอยู่กูล็อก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 กูยิงไปแล้ว
เออยิงไปยิงไปเลยมันนั้นยังไม่หมด
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันหลบได้วนมันหลบได้
ไอ้เหี้ยมึงเทพเลย มันเหมือนจะมาอีกคันหนึ่งว่ะมีสองคันเออ เออตกแล้วคันหนึ่งอะไรอะไร
ลงไปนัดนึง ไอสัตว์เอ้ยแม่ง แม่งเอาปืนยิงรถถังมายิงกู ตายคาป้อมปืนเลย
กูเจอมาแล้วกูไอ้เหี้ยมีสองลำอ่ะ
เออไอสัตว์ กูล็อกมาแล้วกูยิงไปแล้ว แม่งปล่อยควันปล่อยควัน
เนี่ยกูมาหาที่ยิงเครื่องบินไอ้หลังแมปละ
ไอ้เหี้ยมันเห็นพิกัดกูเหี้ยมันรู้พิกัดกู
เฮ้ยรถยิงเครื่องบินเรามาแล้ว
เหี้ยมันบินรอบบ้านเราเลยมึงดูดิมันเอามึงอะพล
อืมฮึใครจะเอาก่อนเนี่ยใครจะเอากันได้ก่อนเนี่ยมาดิ
กูล็อกมาละกูล็อกมาละกูล็อกมาละ ปล่อยปล่อยควันปล่อยควัน ปล่อยควันปล่อยควัน ปล่อยควันเหรอไอสัตว์ปล่อยควันเหรอไอ้เหี้ยกูยิงไปแล้ว
ยิงมันอุ้ย โดนไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
ต้องโดนบ้างสักนัดเหรอวะ ต้องโดนบ้างสักนัดแต่วะ
โอ้โหไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยสามนัดสี่นัดนะ
ไอ้เหี้ย พล กูยาว กูจะเสกรถยิงเครื่องบินมาพล
มากูเสกด้วยเนี่ยเฮ้ยมันจะยิงมันจะยิงดักก็ดิ
มากูกูเสกแล้วพลกูเสกแล้ว
ไอ้เหี้ยจะยิง
ช่วยกูช่วยกู พลช่วยกูช่วยกู ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ย
ไหนเดี๋ยวกูไป
มันอยู่ที่บ้านเรามันอยู่ที่บ้านเรามันอยู่ที่บ้านเรา รถกูลงมาแล้วรถกูลงมาแล้วพล
ไหนวะเออกูเจอแล้ว ไหนวะกูขับแล้วกูขับแล้ว
เออขี่รถขี่รถขี่รถพลเออเออ
ไหนมันอยู่ไหน
เอาแม่งดิ กูยิงกูดูมันอยู่กูดูมันอยู่ กูยิงกูยิงกูยิง ปล่อยควันปล่อยควันแล้วปล่อยควันแล้ว กูล็อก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 
เชี่ยมันไป
กูยิงไปแล้ว
ไหนอันนี้มึงขับกูอยู่นะ
เฮ้ยมันยิงเหรอ
เออเฮียมันลงลงลงเลย
มัน ไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่
อืม
มันโหดไอ้เหี้ยมันไอ้ยังทั้งสองลำมาโหดโหดสุดเลยอ่ะมันเดี๋ยวกูเอารถยิงเครื่องบินอีกอีกลำมา
ไอเหี้ยอุลุลุเหี้ยนี่แม่ง
ไหนมีฟรีไหมไอ้เหี้ยไม่มีฟรีว่ะ
มามากูยืนกูเดี๋ยวกูนั่งกูนั่งเครื่องบิน หน้าที่ยิงเครื่องบินพล
มามา
ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ด้านหลังแมปเลย
เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละ
ยิงมันยิงมันเดี๋ยวกูกูได้สั่ง
โดนโดนโดน
ไอ้เหี้ยแพ้
เอ้า
what
อะไรวะเหลือเป็นคืบเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมันรีบจังวะ เนี่ยดูดิคะแนนมันก็ไม่เต็มเลย คืออะไรเวลาเวลาหมดก่อนเหรอ
นั่นดิ
เนี่ยไอ้เหี้ยโอมเนี่ยไอ้มืดซ้ายมือ กับไอ้เนี่ยไอ้ตรงกลางไงไอ้ตรงเนี่ยไอ้มืดกับไอ้อวังไง ที่มันขับเครื่องบินเมื่อกี้เนี่ย
กูงงว่ามันโหดจังวะ
มึงดูเหรียญมันดิมันสีสีม่วงไปเลยอ่ะ ไอเหรียญแบบ <coughs> เหรียญอะไรให้อย่างอะ แม่งเหรียญสีม่วงหมดเลย มิสเตอร์ปาจิโอมิสเตอร์ปาจิโออะไรมิสเตอร์ดีบายบายเฮียอย่าง
เอฟจิโอ
เหรียญมันสีม่วงหมดเลยไอ้ที่มันมายิงเราอะ ทั้งไอ้ลำเล็กลำใหญ่
โคตรตึงเลย
แม่ง ไม่ให้เกิดมันเป็นยังไง ผลกรรมไอ้เหี้ย ผลกรรมจากด่านก่อนที่เราแม่งไม่ให้มันเกิด
ไอสัตว์
ด่านนี้มันไม่ให้เราเกิดแม่งเหี้ย